สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิดนำเสนอมานำเสนอทริปเที่ยวเขาค้อค่ะ 1 วันกับ 1 คืน ตามมาดูเลยค่ะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้างในเขาค้อ วันนี้นิดจะพาทุกคนไปไหว้พระที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว แล้วก็ไปดูทุ่งกังหัน ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นิดด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะทุกคน เราเดินทางลงมาจากภูทับเบิก แล้วก็ยิงตรงไปที่เขาค้อเลยค่ะ นี่ระหว่างการเดินทางเราไม่ได้แวะที่ไหนเลย แต่นิดจะให้ทุกคนดูระหว่างการเดินทางอะถนนหนทางมันสวยงามขนาดไหน
Know what's wrong, something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, not fighting no fears, but still there's a hole in my heart.
อยากจะไปร้านกาแฟขวามือไม่รู้คนนำทางจะพาเข้าเปล่าเนาะ เลยไปเลยอดเลยจ้า
Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do. For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. I'm tasting no tears, not fighting no fears, but still there's a hole in my heart. I'm wasting no time.
เห็นหลังองค์พระแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ใกล้แล้วค่ะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เราเจอโรงเตี๊ยมก่อนค่ะ ก่อนถึงวัดเราก็เลยแวะมากินกาแฟแล้วรับประทานอาหารก่อนนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเราต้องอิ่มก่อน นี่สาวๆเรา ลุยจ้า ไม่มีที่จะนั่งเลยค่ะ คนเยอะมาก เพราะมันเป็นวันหยุดยาวด้วย แล้วก็แน่นไปหมดทุกจุดเลย คนเยอะคงรอนาน สุดท้ายเราก็ ตัดสินใจว่าถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางไปวัดต่อเลยจ้า นี่เก็บภาพก่อน เก็บความทรงจำ เก็บวิวสวยๆ กับเดอะแก๊ง ออกเดินทางต่อจ้า เห็นวัดแล้วค่ะ ใกล้ละ เดี๋ยวเราไปวัดเลยจ้า ได้ที่จอดรถสักทีค่ะเพราะว่ารถเยอะ
ใครหันหน้ามาเปล่า
คนก็เยอะมากมาย หาที่จอดยากมาก
ใครอยากได้ภาพหันหน้ามา เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหน เลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวขวาก่อน เลี้ยวขวาก่อนเข้าไป
พวกเราก็แยกย้ายกันทำบุญ ไหว้พระทำบุญแล้วก็ถ่ายรูปกัน เก็บความทรงจำกัน วัดที่นี่สวยมากนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนมาได้สัมผัสวัดจริงๆ เพราะว่านิดมาทุกครั้งก็ยังชอบแล้วยัง ชอบบรรยากาศชอบวิวชอบทุกอย่างเลยค่ะ ที่วัดเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสผ่านมาก็จะไปค่ะ ไหว้พระทำบุญเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางไปทุ่งกังหันค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน มาดูทุ่งกังหันนี่เห็นไหมคะ สวยมาก ขนาดอยู่ในผ่านกระจกรถนะคะเนี่ย ยังแบบ เราเห็นทุ่งกังหันไกลๆแล้วใช่ไหมคะเนี่ย ทุกคนเห็นไหมคะ อันเล็กๆอยู่ข้างบน แต่วิวสวยมาก นี่ เราถึงแล้วค่ะ ในที่สุดเราก็ถึงทุ่งกังหันละ เดี๋ยวเราก็ไปหาที่จอดรถ ก่อน
เรากำลังจะพา ลูกทัวร์ไป
ถ่ายบ้างหลังเลย
ไหนเนาะ ไปดูกังหันลมอยู่ข้างบนนะคะ ทุกคนตามไปนะคะ เมื่อกี้เถอะ ยิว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  ขอตั๋วหน่อยค่ะชิดในชิดในชิดในค่ะ ลี่อยู่ไหนบังหลานเลยนะ ยังว่าอยู่โหลี่เสนอหน้าหน่อยเร็วลี่ ถูกบัง ครอบครัวเราครบไปยัง
ครบยังคะ ครบยังคะ เอาปลารัดอ่ะ ลุงนบอ่ะ เสนอหน้าหน่อยเดี๋ยวไม่เห็น ไม่มีใครเสนอ
ถ่ายจากสีส้มมาสีเขียว
เอาหมด
ทำไมมาสีเขียวออกก่อนเต็มก่อน
เต็มก่อนไงเต็มก่อน
อันนั้นมันคันเล็ก
ลี่ ลี่จ๋าลี่ลี่ยิ้มหน่อยเร็วเดี๋ยวพาลิ้นแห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 น
ระหว่างสองทาง เราจะวิ่งไปดูกังหัน
ลำบากไม่ต้องไปก็ตายแค่นี้
มาค่ะ เดี๋ยวนิดจะพาไปชมวิวในทุ่งกังหันนะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยจ้า
นี่ไงเขาก็มีที่กางเต็นท์อยู่นะ เห็นไหมจุดกางเต็นท์เรามาเต็นท์ตรงนี้ แล้วก็ mark ไว้อันไหนสวยวันหน้าใกล้ๆด้วยใช่ไหม ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่จอชัย
เป็นที่แล้วเรา
ใช่ไหมไปส่งถึงไหนคะเนี่ย ไปส่งถึงไหนคะ
สวนป่านู้น
คนป่าดีดีดี
เฮ้ยเด็ดแม่เด็ดไปไหมแม่ไปต้มแรงเนี่ย
ไม่ร้อนเลยคืนนี้จองที่ก่อนเดี๋ยวเต็มเลย แอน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 มาดูนะ
เหมือนเวียดนามเลยนะที่ไปตอนนั้นเหมือนไงเวียดนามที่ไปตอนนั้น ที่พายาลงเดินลงไปแล้วก็ขับรถไปนะ
อันนี้ นี่เราไล่
คือแบบเคยไปตามเที่ยวไปว่ะ คือใกล้ๆเวียดนามเข้าไปนะ ตกรถได้เลย
ใครเป็นเด็กก็เข้าไปข้างในกระหล่ำเนี่ยตัวเองไม่กระหล่ำยังไม่เป็นดอกเลย
ยังไม่ดอกนะ
โอ้โหมีเด็กวิ่งนำหน้า
จะหลับได้เราไปนั่งมาแล้วหลับแล้ว
เด็กสองคนนี้ตื่นตัวแล้วเฮ้ยมาทำไมเนี่ย มาทำไมแถวนี้อ่ะ เชิญเที่ยวป่าชุมชน
เล่าเลยเล่าเน้น
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่แหล
ไปแห้งตาย
สตรอเบอรี่สตรอเบอแหล
ถ่ายแนวนอนอย่างนี้มัน เวลาเข้ากล้องอ่ะ
แต่แนวเข้ายูทูบไม่ต้องตัด มันไม่ต้องตัด ขอบ
เหรอ
มันต้องมีร่องมันต้องมีร่องเห็นไหมตรงกลางเวลาลงยูทูบตอนก่อนเราก็ไม่เป็นนะ เราลงยูทูบปุ๊บมันจะมี ขอบดำอ่ะ
แนวตั้งเหรอ
แนวตั้งเรากลับมาต้องตัดต้องสุบต้องแต่งให้มันพอเต็มจอแล้วงั้นมันไม่น่าดู
ปกติวิดีโอจะแนวตั้งไงเพราะไม่งั้นตัดหัว
ใช่ ใช่เห็นไหมนี่เราปรับได้ก่อนลงหลอกก่อนอะไรแก้เราต้องปรับหัวแก้ไขก่อน
โอ้ย
อันนี้ก็น่านอน
ถึงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมา
อันนี้อันเท่าไหร่วะ
เอาไว้ นู่นนู่นนู่น จะมีชิงช้า มียกเยก ไหนล่ะ สมูล่าอยู่ไหนอะ
เราโคตรหนูดีตา ใครจะไปยิงนะมัน เล่นนี้ก่อนเล่นนี้ก่อนโอเคเราจะรอ
ถ่ายวิดีโอสั้นๆหลายๆช็อตเผื่อ
ทำไมพี่ฟ้ากับฟ้าตัวเท่ากันเลยอะ
ดูข้างบน
ไปเล่นกันเปล่าไอ้ฟ้าเสร็จแล้วหนูต่อเสร็จแล้วดูพ่อใครเนี่ย ลูกยืนตาละห้อยอยู่เนี่ย อยากยิงหน้าไม้ทุกคนไปยิงหน้าไม้กันเดี๋ยวแม่ก็หัวใจวายหรอก พี่ฟ้าที่ถ่ายแล้วแบบไม่ค่อยเออนะ
ไป
แปลงเลยแปลงเลยจับได้ไหมไม่เป็นไรไปเลยมันไม่ตกหรอกไปแรงๆ
ถ่ายเป็นลูกเองอ่ะ
ไปแรงๆจ้ะ อันนี้มันยังนิ่งกว่าตรงนู้นนะอันนี้ไปนะโอ้อันนี้มันโยกแล้ว
เอาถ่ายหน่อย วิดีโอสั้นๆด้วย
ดูผัวเมียคู่นี้ เด็กๆรอเข้าแถวเต็มเลย
คนละช่วงเร็ว
เออ ไปใครอยากเล่นวิ่งตามวิ่ง ไม่เป็นไรตื่นเต้นดีไม่เป็นไร อย่าแหกเมื่อกี้ โอ้ ไม่มีทาง โอ้ หนุกเลยหนุกเลย
เล่นสวนสยามหนักกว่านี้ยังไปเล่นนะแหละใหม่ๆมันตื่นเต้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตื่นเต้นตื่นเต้น เลี้ยวเข้าข้างทางแล้วน่ะเอาก็มาเอาออกอยู่เรื่อยอ่ะโอ้ เลี้ยวขวา เออมันบังคับเป็นอ่ะนะ ถ้าบังคับเป็น ไม่ยิงหน้าไม้ ขวา
เล่นของเล่นเสร็จแล้วเขาก็วนกลับนะคะ เขาจะพาไปที่ใกล้ทุ่งกังหันมากที่สุดค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงจุดชมวิว ถ่ายรูปทุ่งกังหันค่ะ
จอดให้ลง
สวยงามมาก อลังการงานช่าง
เกตยังอยู่นี่เลย เออ
พระอาทิตย์ตก เดี๋ยวเราไปหาที่พักกันเลยค่ะ คืนนี้เราจะนอนที่พระตำหนักเขาค้อจ้ะทุกคน ที่นี่ห้องพักถูกมากค่ะ ราคาห้องละ 400 บาท ถ้าสมมติเรากางเต็นท์นอนเต็นท์เขาราคา 100 ถึง 150 บาทต่อคนค่ะ เช้าแล้วค่ะทุกคนตื่นได้แล้วค่ะ เราตื่นขึ้นมาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันจ้า สวยงามมากมาย หลังที่พักพระตำหนักเขาค้อเขาจะมีจุดให้เราชมวิวอยู่นะคะ เช้าๆแบบนี้เราก็ยืนชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ทะเลหมอก สวยงามมากค่ะทุกคน อากาศก็ดีค่ะ
มันอาจจะสายๆหรือเปล่ารอแดด อ่ะอย่างน้อยก็ยังเห็นทะเลหมอก ที่พระตำหนักเขาค้อ ในพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
อ้าวเดินหนีไหม
นี่จ้า อาหารเช้าของเรา แบบง่ายๆ มาม่า ขนมปังกาแฟ ตามอัธยาศัย ใครอยากกินอะไรก็ จัดการกันเอาเองเลย
ไม่เยอะครับตรงนี้เลยเพราะว่าผมคิดว่ามันมา
เดี๋ยวหลังจากนี้เราเก็บของเรียบร้อยแล้ว เราจะไปพิพิธภัณฑ์อาวุธและการสู้รบของจังหวัดเขาค้อค่ะ จะพาเด็กๆไปดูอาวุธของจีนช่วงสงคราม ค่าบัตรเข้าคนละ10 บาทค่ะของพิพิธภัณฑ์ฐานอิฐ เด็กๆชอบใหญ่เลยค่ะ ไม่ใช่เด็กๆนะผู้ใหญ่ก็สนใจใหญ่เลย เก๊กท่ากัน
ถ่ายนี่ก็เกต
พาเด็กๆมา อะไร มาขึ้นเครื่องบิน
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินแล้วก็แยกย้ายกันเลยค่ะ ต่างคนต่างกลับเลย เพราะว่าบางคนอยู่ไกลมาก เดี๋ยวเราก็เจอกันทริปต่อไปนะคะ ชอบถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆที่ติดตามดูทริปของเราจ้า ขอบคุณค่ะ บายบายจ้าเขาค้อ เจอกันทริปหน้ากับเดอะแก๊งจ้า